สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับผม เปิดกรงนกกรงหัวจุกนะครับผมว่า แล้วก็นับเวลาดูนะ ว่ากี่นาทีนะครับผมว่านกกรงหัวจุกจะบินออก เละไปจากกรงได้นะครับผม เนื่องจากได้ทำคลิปนี้นะครับผม ผมเป็นช่องเป็นตัวแทนนะครับผมที่รณรงค์นะครับผม ในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะ ก็ได้คิดคอนเทนต์นี้มานะครับผม ถ้าว่านกกรงหัวจุกมันออกไปจากกรงได้และบิน กลับคืนสู่ธรรมชาติไปได้นะครับผมก็จะยินดีนะครับผมเพราะช่องเราเป็นช่องที่ว่า ต่อสู้เพื่อการปลดล็อกนกกรงหัวจุกอยู่แล้วนะครับผม ให้เพื่อนๆมาลุ้นกันนะเดี๋ยวผมจะนำนกกรงหัวจุกนะครับผมไปเปิดกรงนะครับผมแล้วก็ดูว่านกจะออกและบินไปหรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นก็เล่าที่มาก่อนนะครับผมมี FC เอานกที่มารักษา ร่างกายนะครับผมก็ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ก็อยากจะปล่อยกลับ ไปในธรรมชาติให้ได้มีนก เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับผม แล้วก็มาลุ้นกันนะว่าเราเปิดกรงแล้วนกจะ บินไป ในนาทีที่เท่าไหร่หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม ในการที่เราปล่อยนกไปนะครับผมถือว่า เป็นการเพิ่มนกในธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมอยากจะให้เป็น ตัวอย่างต้นอย่างประมาณนี้นะครับผม นกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับผมตอนนี้ก็ ที่เขารณรงค์กันใกล้จะสูญพันธุ์นะถ้าใครที่ มีความสามารถที่จะปล่อยได้ก็ ปล่อยเอาบุญกันได้นะครับผม และก็หลายคนนะ ที่บอกว่านกกรงหัวจุกถ้าปลดล็อกนะมีคนจะปล่อยนะครับผม ให้นกกรงหัวจุกได้มีในธรรมชาติมากๆยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ขอบคุณและก็ ดีใจเลยนะครับผม ที่ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับผมถ้าเขาเห็นนะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในการ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เปิดกรงนกแล้วก็ลุ้นให้นกออกนะครับผม คืน ปล่อยนกกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม นกตัวนี้นะครับผมเคยเป็นนกเข่งนะแต่ว่าไข้ แล้ว FC ที่ มีเพื่อนผมนะไปเอามานะครับผมไปเอามาแล้วก็ปล้ำรักษาจน เยอะแล้วนะอาการก็ไม่ดีขึ้น เขาได้ตัดสินใจปล่อยนะครับผมเขาก็เลย นำนกตัวนี้มาให้ผมปล่อยนะผมก็ได้ทำคอนเทนต์ไปด้วยนะครับผม อันนี้นะแล้วก็ผมจะทำคอนเทนต์เปิดกรงนะครับผมว่านกจะออกไม่ออกนะครับผมถ้าออกแล้วก็ บินไปตาม ธรรมชาติก็แล้วแต่นกนะครับผมอันนี้เราก็มาลุ้นกันนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่าเปิดกรงแล้วก็มาลุ้นแล้วผมจะพูดอยู่ หลังกล้องนะครับผมว่า นกจะออกไม่ออกนะครับผมอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมถ้าไม่ออกก็จะเลี้ยงต่อนะครับผม แต่ว่าถ้านกออกเราก็จะปล่อยให้นกบินไปตามธรรมชาติไปหากินเองของเขานะครับผมอันนี้ก็ มาลุ้นกันในคลิปนี้นะครับผม ถือซะว่าปล่อยนกต้อนรับปลดล็อกนกกรงหัวจุกล่วงหน้านะครับผม แล้วก็ใกล้แล้วนะครับผมใกล้วันตัดสินนกกรงหัวจุกแล้วเข้ามาเต็มทีนะครับผมอีกไม่นาน คาดว่าถ้าได้ปลดล็อก ผมก็จะมาปล่อยด้วยนะครับผม ไอ้ที่หลุดนี่ไม่นับนะตอนนี้หลุดนกผมก็หลุดไปหลายตัวแล้วนะครับผม หลุดบ้างปล่อยบ้างก็ คละกันไปนะ แต่คลิปนี้คอนเทนต์นี้คือ ยังไม่เห็นยูทูบเบอร์คนไหนทำทีนะครับผม เปิดกรงนกตั้งไว้นกไปไม่ไปนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะ ผมก็เล่าประวัติของนกตัวนี้ไปแล้วนะครับผม ประวัติเป็นนกเข่งแต่ว่าไข้เขาแล้วก็รักษาพูดง่ายๆนะ คือไม่ได้หายดีนะครับผมแต่ว่ามัน เขาเอาไม่ผมช่วยรักษาแล้วนะ มันทำยากทางออกที่ดีคือปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติดีที่สุดนะครับผม ก็ขอบคุณคนที่ให้มาด้วยนะครับผมให้ผมได้ทำคอนเทนต์นะเอามาปล่อยนะครับผมเปิดกรงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า จะออกไม่ออกมาชมนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดปากกรงนะครับผม ถ้านกบินออกก็คือให้ บินไปเลยนะครับผมอย่าให้ไปโดนใครจับได้หรือใครต่อได้นะครับผม อันนี้นะครับผมก็ให้อิสรภาพแก่นกนะ มาดูกันวันนี้ผมได้คอนเทนต์ด้วยนะ ก็มาลองดูกันสักนิดนะครับผมว่าเปิดปากกรงแล้ว นกมันจะออกหรือไม่นะครับผม ออกไปแล้วจะหาอะไรกินเป็นหรือไม่หรืออย่างไรนะครับผมเราก็มาดูกันนะครับผม นกกรงหัวจุกนะครับผมเป็นสัตว์ที่บินสูงมากนะครับผม บินสูงมากแล้วก็บินไกลนะ คือถ้านกอยู่ แถวแถวไหนสามารถมันบินข้ามจังหวัดกันได้ปกตินะครับผมอันนี้เรามาอธิบายเบื้องต้นนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็เปิดกรงให้ดูก่อนนะครับผม นี่ผมยกประตูกรงขึ้นนะครับผมมาดูกันนกจะบินออกไหม ตอนนี้ผมก็ยกประตูกรงเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมมาดูกันว่านกจะบินออกหรือไม่นะครับผม มาดูกันครับผม นกจะบินออกหรือไม่ ลุ้นไปตามๆกันตอนนี้ผมเปิดประตูแล้วนะครับผม ซี่กรงยกอยู่บนแล้วนะ มันยังติดแหสักนิดนะครับผมติดดิ้นนะครับผม ยังมึนๆยังงงๆนะครับผมตัวนี้จุกไปหน้าเลยนะครับผม จุกโค้งไปหน้าสวยมากโลโลเลยนะครับผม เคยเป็นนกเข่งนะครับผมนกเข่ง แต่ว่าปัจจุบันเขาสภาพร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยนะ FC ให้ผมมาปล่อยเอาคอนเทนต์ก็ขอบคุณนะครับผม คือเดี๋ยวถ้าเขายังไม่บินออกนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ให้เขาออกนะครับผม ก็คือมันยังนกมันยังมึนๆนะครับผม มาดูกันนะ เฮ้ย จ๋าทางออกเจอแล้วนะ ไล่ออกดีกว่านะครับผม ไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะบินไปแล้วนะครับผม บินไปแล้วนะครับผม ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม และสำหรับวันนี้คอนเทนต์ ปล่อยนกกรงหัวจุกนะครับผมก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเอาอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ